ก็บ่เช้าปานใดแล้วเนาะ 7 โมงนะ โอ้ ลืมว่ามีตลาดนะ คนยังบ่หลายดอกวะ นี่ถ่ายบรรยากาศตลาด โอ้ ลืมเลี้ยวอีกแล้ว เอาวะ โอ้ กกไม้หลายขนาด จ่ายจับเจือนะ มันเอียงนี่นะ เปิดกระจกลงถ่ายแล้วนะ
ยินเสียงลม
โอ้ ตลาดนัดก็ปกติเนาะ หมูมีหลังซ้าย ขวา หน้า หลัง
เราไปหยิบกางเกงอยู่นี่
จักบาท 50 บ่
สองตัว
เอ้า ตัวใด โอ้ ตัว มันหา มันคือแตกว่ะ
ก็แตกเป้าแล้วก็ไปหยิบใส่คอมันหั่น ตัวนั้นฮะ ตลอด
ตัวอัน นายกอ้วนนี่ ปีหน้าเป็นตาเลือกเราอยู่
มันมีสองตัว จังหวะตัวใดตัวใด
ตัวนั่นแหละ อัน สีลายๆ นั่นแหละ สีถืกนะ
อันไปใส่คอตัวนั้นนะ จะไม่ได้คอหลุด
มันเป็นกับสักยามสักหั้นนะ
สักมือ
สักผ้านะ
ซักเครื่องมีแต่ป้อมนี่ ตอนนี้บ่มีคนเติมป้อมนี่
โอ้ย มันถ้าเบิ่งอีกจักหน่อยนี่ ช่วง 8-9 โมงนี่ มันเงยบ่เงยโพดบ่ถ่ายนะ อันนี้ก็แม่นที่ตลาดนัดเนาะทางนี้ บ่ให้ยืมดอกเสี่ยปอมก็เลยบ่มีเงินน่ะนะ บ่เป็นหยังดอก
นั่นแล้วบ่
บ่ คันมีคือบ่ เขาบ่ถืกแบน มันก็สิให้ยืมอยู่จัก 1,000 อะนะ มันบ่มีอีหลีอะนะ ในเฮาก็เป็นหนี้แบบนี้นะ
วันพระใหญ่
มึงซื้อลอตเตอรี่บ่ถืกบ่
เฮาบ่ได้ซื้อ ว่าสิซื้อ 18 ขนาดคิดก็ยังบ่ออก เออ กุ้งก็ยังว่า
ขนาดคิดยังบ่ถืก
เออ ขนาดคิดยังบ่ถืก ยังบ่ซื้อ ไอ้กุ้งก็ยังว่า เพิ่นก็คิดว่าสิซื้อเลขอีหยังนั่นแหละ เพิ่นละว่าแค่คิด
ซื้อนั่น ซื้อบ่ ซื้อ 70 ก็บ่ถืกอีก คันมันออก 07 แล้ววะ
07 มันออก
เจมบอล 007 ออก ดูดูอัน 0730 0730 รถสกุน่านี่ เทื่อหน้ามันออก 30 บัดนี้ 03 มานะ
เลขห้องออกเด้ ทะเบียนรถเฮาก็ 07 ก็มีเด้
70 170
2
โอ้ ไผสิฮู้จักเนาะ ตั้งหลายตัวนะ
ก็นั่นนี่นะบ่ เลขอันก็ตั้งหลาย เลขอันแตงโมก็หลาย โอ้
เลขแตงโมเขาบ่ออกจักตัว
ออกเลยเลข 7 แต่ไผฮู้จักอัน
โอ้ มันก็ตีไปได้เบิดตั้งหลายตัวเนาะ เลขแตงโมก็เลยเนาะ
พุ่นน่ะ พุ่น คนแบบบ่คิดว่าแล้วมันจังสิออกนะ เออ
เอาเบิ่งพี่
ว่าพระอาทิตย์นี่เนาะ 7 โมงปลายเด้เฮ้ยโต
จักโมงแล้วเบิ่งดูนะครับ
7 โมง 13 7 โมง 10 เลยเด้ 7 โมง
ไปสายสิเป็นหยัง
7 โมง 10 นาทีแล้ว
อยากถ่ายอันน่ะ มาร้องเพลงชาติน่ะนะนี่ มื้อนี้สิถ่ายให้ได้ มื้อนี้สิเอาอันนี้ไป ยามมันน่ะ เขาเจ้าตีกลองมาร้องเพลงอะนะ ของมันหอนแทนน่ะนะ โอ้ย
เข้าฤดูร้อนเต็มๆ เลยบัดนี้ เดือนหน้าก็มี เดือนหน้าสงกรานต์นี่เนาะ
มื้ออื่นใส่บาตรปะ
วันนี้วันพระใหญ่เด้
ใส่เดือนด้วยแม่นี่ โอ้ ตายแล้วว่าเสียหยึกเข้าห้อง
บักมี่แม่ให้ก็ยังบ่ได้พาสัก
บักมี่จะบักมี่นะ ป้อมหน่วยแคะแก่นนะนะ
บักมี่ เฮ็ดสมผักนี่จักสิเป็นกิน เฮ็ดกินมะม่วงนี่เอามะม่วง
เนี่ยก็ อันซาวนุชเราเฮ็ดแซ่บอยู่แต่ว่าเราใส่รสดีหรือเป็นหยังมันจะเป็นอะไรนะ กินมื้อน่ะอันหน้ากำนันน่ะนะ เราใส่ในสมพักอะนะ
อ่า
เราใส่หยังบ่ว่ารสดีอะไรมันหลายๆโพดนะ
มันต้องนัวนะ
มันบ่มันนัวโพดมันจะเป็นอะไรนะ พูดว่าสมพักธรรมดาเดี๋ยวคักแล้วนะ บ่เปิดดอกเบิ่งแล้วจอข้างนอก
ก็สิจงน้ำไปติ
มันจะ โจมไก่แล้ววะ
เออลงเปิดก่อนนะ
กูเบิ่งรูปหนัง
อะไรเอ้ยหยุดหยุด <laughs> ไปมา ออดิ ตอนรับอย่างดี อ่ะมา มา ปานเออเออบิ๊ก ตอนรับอย่างดีมาบิ๊ก อ๋อ อ๋อ อ๋อบิ๊กมัม ตอนรับอย่างดี <laughs> เออบ่เคยมาเศร้าดิเออ อ่ะ บิ๊กมาละ นั่น อ่ะ นั่น อ่ะ
ปิดหัวปล่อยมันเลยนะแม่ปิดหัวนะ
บ่ต้องปิดอ่ะมันปล่อยอยู่แล้ว
ปิดหัวปล่อยมันแล้ว
ตามันไม่ยอม
แม่ปิดหัวปล่อยมัน
เนี่ย
เอาไปมัดมันโลด
มาดิ
ไปมัดมันเลย
เอาไว้ใช้นี่แค่นี้เนาะ
ไปติ้มไปเลยไปมัดเลยเออไปไว้หันเลย
เบรกปัดไม่เอาไม่
เสือกใหญ่ๆหันเด้
แม่เขาไปมั้ง
เนี่ยมันกัด
ขนาดเสือกใหญ่กันมา กินที่ซ้ำกำปั้นเด็กหน่อยหันนะเสือกหัน เฮ้ย เสือกยังติด
แล้วที่แล้ว
แปดป้าผักอันนี้ความงาม แกหมดเลยผักอันนี้ จักผักอันยังลืมเลย เฮ้ยถ่ายเขาจะถ่ายรูปนะอาจ งามขนาด เอออาจเป็นมามา มาแล้ว
มาแล้วมัน7 โมงเท่าไหร่ละ
เออไปมาถอยรถละเอาผักไอตู้ก่อน เอาผักไอตู้ไปเห็ดน้องกินก่อน ไป กลับบ้านเรา เออ ตัวผักเฮาก็บ่ได้เบิ่งเลยติ งามขนาดตอนเช้านี่
แป้งพิษห้วยแล้วเด้อ
เออ เจ้าน้อยเราก็ออกบ่
จักเลี้ยวแล้ว
ขับมาเร็วๆเลยสิปิดนี่ ในตู้ พอละ
ปิดเลย หลายนาทีเราจะคลิปยังหน้าบ่ได้สาระอีดีวะ
10ว่ะ